ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องที่ติดตามช่อง New Gaming ครับ เกมนี้มานะ ความหวังของสายฟรีนะ ก็ผมจะมาสุ่มไททันนะ ผมมีกุญแจ หนึ่งพัน คีย์ ตอนนี้อัพเทนูไอไททันเบอร์เซเรียเนี่ยครับ มาที่เลเวลหกสิบแล้ว มันโดน nerf ไปอีก เนาะที่เป็นน้องๆที่เล่นประจำก็จะรู้ว่าปืนนะ ไม่มีปืนพันเมตรเล่นเลย ปืนคู่บารมีมันเขาเรียกปืนที่เขาออกแบบเริ่มต้นมากับตัวมันนะฮะ ก็คือเวนเนคาโตเล่เนาะ ผมมีแต่ปืนหกร้อยเมตรสองกระบอก แล้วก็ปืนปืนกลุ่มห้าร้อยเมตรทั้งนั้นเลยนะฮะ มันก็เล่นยากนะ อุตส่าห์มี แล้วไม่มีคนขับของเจ้าเนี่ย ไปได้คนขับของไอเฟลมา อย่างนี้ถ้าไปซื้อเอาตัวไอเฟลมาเล่นดีกว่านะ แล้วก็ปืนโค้งนะ มันมีขายอยู่ในร้านค้านะครับ ทีนี้ความหวังของสายฟรีเรามาดูกัน มันคือไอ้เจ้า MAULER เนี่ย ถ้าฟลุกนะ โชคดีก็สุ่มเจอมันเลยนะ หรือไม่ก็เจอปืนของไอ้เจ้าเนี่ยฮะเวนดิคาโตเล่เนี่ย ได้มาสักกระบอกก็ยังดีนะ ปืนไททันนะฮะ มีสะสมเอฟเฟกต์ด้วย เป็นคู่บารมีของเจ้าเบอร์เซเรียคนขับมีไหม คนขับอยู่นี่หรือเปล่า คนขับน่าจะอยู่อีกกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวดูเช็คดูก่อนนะครับ คนขับไอ้เจ้าอิชิกาวะไซโซเนี่ย อิชิกาวะมันอยู่กล่องร้อยหรือเปล่า เนี่ยฮะ อิชิกาวะไซโซเนี่ยนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันมี skill นะ มันมี skill พัง พังตัวด้วย cooldown รายละเอียดมันจะเยอะนะ พลังมากขึ้นให้กับอาวุธของเบอร์เซีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแม่นยำ เอฟเฟกต์ shield breaker ตัวนี้นะ ที่คาดหวังว่าถ้าอยากจะได้นะครับ น้องๆต้องดูนะว่าเป้าหมายหลักเป้าหมายรองนะ ยานแม่อวารอนยังไม่เข้ามาในนี้ ผมใช้พาลาดินอยู่แล้ว ผมคงไม่อัพพาลาดินเพิ่มนะ พาลาดิน พาลาดิน โอเค ถ้างั้นก็มีโอกาสที่จะลุ้นเจ้า MAULER แล้วก็ปืนนะ ปืนที่ระยะมากกว่า หกร้อย เมตร อีกสักกระบอกหนึ่งนะ มาติดให้มันได้ หกร้อย เมตร สามกระบอกนะ โอเค ว่ากันแล้วก็ลุ้นกันเลยนะฮะ ก่อนที่จะได้ เอ่อ กล่องสมบัติพิเศษ ต้องเปิดอีกห้ากล่องใช่ไหม ตัวเลขมันบอกอีกห้าครั้ง กล่องพิเศษมันจะมีพวกอะไรอ่ะ นี่นะฮะ มีไอเฟล มีบิทเวีย เวสเลีย แรปเตอร์ อ่า เยอะ พวกหุ่น limited ไททัน อ่า นี่นะฮะ ก็แล้วแต่ใครจะสุ่มไม่เจอนะ ให้ให้ถึงนะฮะ ก่อนที่จะรีนะครับ โอเค หนึ่งกล่องนะ ผมกดเลยแล้วกันลุ้น วัดใจ จะได้ไหมเจ้า MAULER เนี่ย ลุ้นกันเลยทีเดียวนะ เฮ้ย โอ้โห ได้เงิน ได้เงิน สามล้านนะครับ โอเคนะ ได้เงินสามล้าน โชคชะตานะ โชคชะตาฟ้าลิขิตเลิกนี่เอ่อ กุญแจของเราร้อยนะ ลองไปสุ่มลุ้นคนขับดูนะ จะดีไหม ไหนๆเราก็ เดี๋ยวมันจะรีแล้ว สุ่มเลยแล้วกันนะ หนึ่งกล่อง ปึ้ง ถ้าได้อิชิกาวะก็ยังดีนะครับ คนขับของ เจ้า โอ้โหเลยนะ ได้จิมมี่อีกแล้ว ผมได้จิมมี่มาสองตัวแล้วสรุปนะ ในคนขับของไอเฟลนะครับ นี่นะ โอ้โห โชคชะตา บ้าบอนะ เดี๋ยวไปดูมีคนขับกี่คนละ เปลี่ยน ปึ้ง มีคนขับกี่คน เนี่ย มีจิมมี่ สองตัวนะครับ โอ้โห ปะโท ปะโท ปะถัง เนาะ เราต้องการอิชิกาวะนะครับ อิชิกาวะไซโซไม่สามารถวาดยากได้จากการฝึกฝน โอเค สรุปว่าได้จิมมี่มาอีกแล้วนะครับ โอเค